เอาแกงเราสุกหรือยังดูสิ โอ้ยทวดวุฒิเดี๋ยวเจ้าอย่าเพิ่งไปนะรอกินแกงบ้านค่อยก่อนแกงหมูใส่วุ้นเส้นนี่ หมูน่าจะเปื่อยพอแล้วนะคะเพราะว่าหมูไม่ใช่หมูแก่นะคะหมูแก่ก็คือพี่สีเองนะคะแต่หมูใส่แกงนี่หมูไม่แก่ก็จะแกงง่ายนะคะ โอ้โหตอนนี้นะคะ พี่สีทำการลดน้ำหนักนะคะพี่ๆเพื่อนๆพยายามนะคะหุ่นเดิมไม่รู้จะมาไหม นี่ ตอนนี้นะคะเราจะใส่วุ้นเส้นแล้วไปหันไปทางด้านนู้นหน่อยเราจะใส่วุ้นเส้นแล้วนู่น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  ปูดนู่นนี่พี่เพื่อนเพื่อน เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไป ใครชอบวุ้นเส้นมากวุ้นเส้นน้อยผงชูรสยังไม่ได้ใส่นี่ใส่วุ้นเส้นลงไปแค่นี้พออันนี้ไว้ใส่แกงปลาย่างต่อ นี่แล้วก็คน คนวุ้นเส้น คน นี่พี่พี่เพื่อนๆอุ้ยหอมมากหอมมากหอมมาก นี่พอเราใส่วุ้นเส้นไปนะคะความเจือจางก็จะมี อุ้ยพี่พี่เพื่อนๆนี่พอใส่วุ้นเส้นไปแล้วพี่สีก็จะชิมนะคะเกิดอาการอยากชิมนะคะ เราใส่แต่เกลือกับปลาร้าไปผงชูรสเรายังไม่ใส่นะคะขอชิมหน่อย พี่สีใส่เกลือไปแล้วนะคะ เนี่ยน้ำพริกอยู่ที่เรา อยู่ที่เราอ่าโขลกโขลกพริกจริงๆพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ใส่ปลาร้าไปพี่สีใส่ปลาร้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆแล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งหยิบมือใส่ผงชูรสไปแค่หนึ่งช้อนชานี่ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมแกงวุ้นเส้น โอ้โห พอถึงตอนนี้แล้วนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เอาหมูมาคั่วคั่วกับพริกแกงให้หอมๆเติมน้ำลงไปน้ำเดือดแล้วหมูสุกแล้วใส่วุ้นเส้นชิมจะเอาแบบรสไหนนี่แล้วก็ใส่ผักอีตูลงไปนี่ ใส่ผักอีตูลงไปพริกลูกโดดค่อยอยู่ไหนโอ้โหพริกลูกโดดแหมไม่ได้จัดเตรียมเลยนะพริกลูกดงลูกโดดเนี่ย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆคน อืมหอมมากแกงวุ้นเส้นบ้านพี่สีอย่าลืมนะคะอย่าลืมใส่ปลาร้าหอมๆปลาร้ากระดีหอมๆแบบบ้านพี่สีนะคะ เอ่อเสียเสียกินปลาร้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่สีจะทำไข่เจียวให้นะคะเสีย เสียเขาเป็นเขาไม่กินปลาร้านะคะเขากินแต่น้ำบูดูค่ะเดี๋ยวพี่สีจะเจียวไข่ให้นะนี่ใครที่ทำแกง วุ้นเส้นแบบบ้านๆไม่เป็นมาดูบ้านพี่สีนะคะนี่พี่ๆเพื่อนๆน่ากินมากเดี๋ยวเราจะพร้อมเสิร์ฟตอนนี้ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟ พูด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  พุ่นนะ นี่พี่พี่เพื่อนเพื่อน มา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 พร้อมเสิร์ฟกันเลย พร้อมเสิร์ฟกันเลย แม่นิวทำเป็นไหมแม่นิวทำเป็นไหมแม่นิวทำไม่เป็นมาดูบ้านพี่ศรี ใครที่ทำกับข้าวอาหารเหนือไม่เป็นมาดูบ้านพี่ศรีนะคะ นี่แล้วแกงวุ้นเส้น โอ้โห พี่ๆเพื่อนๆจะพูดยังไงดีอ่ะ แกงวุ้นเส้นใส่กระดูกหมูพี่ๆเพื่อนๆใส่ผักอีตูหรือว่าใบแมงลัก นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยโอ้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 ยล้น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 ไม่นะ เอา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 โอ้โอ้โหโอ้โห พุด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  โอ้โหพี่สีทำแบบนี้ได้เหรอ ทำได้ไม่ได้ก็น้องนิวก็ดูเอาสิเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อะไรมันจะพอดีขนาดนี้ดูสิพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม วุ้นเส้นแล้วแต่เราจะตัด ตัด แบบเส้นสั้นเส้นยาวแบบไหนนี่เส้นนุ่มๆเส้นนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ใครที่ทำกับข้าวเหนือไม่เป็น แกงวุ้นเส้นไม่เป็นมาดูบ้านพี่สีได้นะคะเนี่ยหอมอร่อยแบบนี้ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ทานกับข้าวสวยก็ได้อร่อยยกนิ้วเลยนะคะถ้าใครทำไม่เป็นทำสูตรแบบบ้านพี่สีใครแกงวุ้นเส้นกระดูกหมูแบบทางเหนือไม่เป็นมาดูบ้านพี่สีได้นะคะแล้วคุณจะทำเป็นค่ะพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยรับรองความอร่อยแบบนี้เลย ใครที่มาชมไฮไลท์แล้วไม่เข้าใจนะคะมาชมไลฟ์สดบ้านแอด Sribal Channel